ฝากกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามช่องของป๋าโจซิงจิตกันด้วยครับผมนะอ่าสวัสดีท่านนะครับวันนี้พบกับทีเด็ดบอลวันนี้ฮะบอลเต็มเต็มสามนะครับประจำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะฮะก็บอลทีมชาติครับก็กลับมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับเพราะช่วงนี้คัดบอลโลกเนาะก็อาจจะแบบไม่ถูกใจหลายๆท่านเนาะแต่เมื่อวานนะครับก็โจ๊กกันไปนะครับเมื่อวานแหมนะสบายๆหน่อยนะครับบอลทีมชาติเจอทีมใหญ่ก็เน้นไว้ก่อนนะครับตรงนี้อังกฤษ สองศูนย์ ครับตรงนี้นะฮังการีนะครับชนะเม็ดหนึ่งนะครับส่วนอีกคู่นะครับไอซ์แลนด์ก็ชนะ สองศูนย์ ครับอ่ะโอเคนี้เราค่อยชื่นใจกันหน่อยนะฮะเอาละครับวันนี้มีสามคู่สามทีมนะครับเมื่อวานหลายๆท่านสงสัยเอ๊ะทำไมป๋าโจลงคลิปช้าอ๋อปัญหาอินเทอร์เน็ตครับอัปโหลดแล้วมันพอเห็นอีกทีตกใจเลยครับตกใจตอนไหนรู้ไหมคือป๋าโจอัปโหลดมาตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่พอนะครับอินเทอร์เน็ตขัดข้องมันก็เลยค้างเอาไว้ป๋าโจเปิดดูทีเอ้าห้าโมงเย็นครับเพิ่งอัปโหลดลงต้องขออภัยนะครับเมื่อวานนะฮะจริงๆก็คือเสร็จนานแล้วครับคัดไว้นานแล้วแหละนะครับแล้วก็ทำตั้งแต่ก่อนเที่ยงแต่บังเอิญอินเทอร์เน็ตขัดข้องนะครับต้องขออภัยหลายท่านด้วยนะฮะอ่ะครับวันนี้มีสามคู่สามทีมเนาะก็เริ่มต้นจากตัวแรกเลยฟินแลนด์นะครับเจอกับมอนตานะครับคู่ที่สองครับยิบรอลตาเจอกับมอนเตเนโกรครับคู่สุดท้ายครับทางด้านของลักเซมเบิร์กครับเจอทางด้านของเอ่อเยอรมนีนะครับโอ้ป๋าโจลงเอ่อโลโก้ผิดนะครับเดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่งนะฮะตรงนี้ อ่ะโอเคแก้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ <laughs> ลืมนะครับตรงนี้อ่ะโอเคครับทั้งหมดมีสามคู่สามทีมนี้นะครับเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับตรงนี้นะฮะเป็นด้านของฟินแลนด์เจอกับมอนตาครับคู่นี้เตะเร็วหน่อยเป็นคู่เตะเร็วสุดนะเที่ยงคืนตรงครับคู่นี้เป็นไงบ้างครับมาดูผลงานทั้งสองทีมแล้วฟอร์มทีมของเขากันบ้างดีกว่าเป็นไงอ่ะดูกันนะคู่นี้เจอกันมาหมดสี่ครั้งนะครับต้องบอกฟินแลนด์เนี่ยตั้งแต่ปีสองพันสี่สิบ สิบแปด ยี่สิบห้าเนี่ยฟินแลนด์เนี่ยเก็บรวดเลยทั้งสี่เกมเลยนะครับต้องบอกว่าเหนือกว่าทางด้านของเอ่อ มอนต้าค่อนข้างเยอะแล้วนี่ครับกลับมาเล่นในบ้านของฟินแลนด์ครับมาดูนิดนึงดีกว่าฟินแลนด์ครับฟอร์มในห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะสองแพ้สามเกมแพ้ครับนอกบ้านสถานเดียวนะครับนี่คือฟอร์มของฟินแลนด์ครับและฟินแลนด์เองครับในบ้านครับเพิ่งมาชนะสองเกมติดจากรอบคัดเลือกตรงนี้ครับแพ้แพ้ฮอลแลนด์เกมแรกเกมเดียวนะครับแล้วก็มาชนะสองเกมติดเลยนี่คือฟอร์มในบ้านของฟินแลนด์นั่นเองครับก็ถือกระเตื้องขึ้นมาเยอะมากๆนะฮะส่วนมอนต้าครับฟอร์มนะครับชนะแค่ซานมาริโนทีมเดียวนะครับป๋าโจอ่านทีมนี้ที่ไรนะไอชื่อทีมเนี้ยนึกว่าสตาริโอไอพวกคิตตี้ทุกทีเลยเอาจริงนะฮะ <laughs> แล้วก็มีเสมอกับลิทัวเนียไปครับแล้วก็แพ้ไปครับสองเกมนะครับนี่คือฟอร์มของเอ่อมอนต้าส่วนเกมเยือนครับชนะทีมเดียวให้กับอันดอร่านะครับทางด้านของ National League นะครับตรงนี้นะแค่ครั้งเดียวครับแล้วก็เสมอกับลิทัวเนียนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมครับถ้าพูดแล้วทรงบอลฟอร์มบอลต่างกันค่อนข้างเยอะครับแล้วฟินแลนด์เองครับตรงนี้วันนี้เปิดมาดุเลยนะครับที่ลูกครึ่งครบสองนะครับน่าสนใจครับ Open Sesame ครับเปิดมาในช่วงต้นครับราคาแข็งโป๊กนะครับบอกเลยไม่ต้องใช้ยาช่วยเลยนะฮะราคาครับยืนพื้นครับอยู่ทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับประมาณนี้แล้วก็ไหลลงมาครับไหลขึ้นเนี่ยไหลขึ้นนะครับจากตอนแรกเป็นต่อครับตอนนี้ไหลขึ้นนิดหน่อยครับเป็นประมาณลบสิบโดยค่าเฉลี่ยแล้วกันนะครับเฉลี่ยลบสิบก็ถือว่าสูสีครับแต่ยังไงครับก็ยังต้องยืนพื้นครับทางด้านของเจ้าบ้านเป็นหลักไว้ก่อนแหละลุ้นอย่างเดียวครับเม็ดสองนะครับว่าจะกินแค่ไหนท่านเองครับนี่คือราคาที่เขาแจ้งมาให้นะฮะส่วนราคาหน้าเสือครับดูอีกทีครับ มาครับเรื่องของราคาหน้างานนะครับเวิลด์คัพครับรอบคัดเลือกนะครับโซนยุโรปเนาะมอนต้าเจอกับฟินแลนด์ครับเที่ยงคืนตรงลูกครึ่งควบสองลูกครึ่งตรงนี้น่าสนใจครับเดี๋ยวป๋าโจแจงมาให้ครับนี่เขียนให้ดูก่อนนะครับเผื่อท่านมองมือถือแล้วมันตัวมันน้อยนะครับก็ประมาณนี้นี่คือฟินแลนด์นะครับลูกครึ่งครับเท่ากับราคาขาวครับแล้วก็ราคาลูกควบลูกครึ่งเนี่ยนะครับก็น้ำท่วมนะเกือบประมาณลบห้านะครับประมาณนี้รู้น้ำไหลมันจะมาถึงบ้านหรือเปล่านะฮะแล้วราคาสกอร์สูงครับคู่นี้นะครับเขามองเหมือนว่าโอกาสที่จะเกินเนี่ยถึงสามลูกเนี่ยค่อนข้างยากนะครับโอกาสที่อาจจะจบอย่างนี้นะครับเพราะว่าจะบ้านเหนือกว่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ป๋าโจก็คาดการณ์เอาไว้นะครับส่วนหนึ่งคูณสองครับค่อนข้างขาดเลยฟินแลนด์ครับ หนึ่งจุดสองสี่ นะครับถ้าคิดว่ามอนต้าบุกชนะได้ครับเท่านี้เอาไปเลยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะและค่อนข้างโหดสี่ห้าทีแรกครับครึ่งเม็ดกับครึ่งควบลูกยืนพื้นทางด้านฟินแลนด์เป็นหลักนะครับครึ่งแรกมา หนึ่งศูนย์ นะครับตรงนี้ครึ่งหลังยิงเม็ดจบเลยนะครับประมาณนั้นก็วันนี้ตัวแรกครับเรื่องของของราคานะครับแล้วฟอร์มด้วยฟินแลนด์ครับค่อนข้างเหนือกว่าเยอะนะครับทั้งสี่ห้าทีแรกแล้วก็เก้าสิบนาทีน่าสนใจครับมันคู่ขนานกันนะครับตรงนี้ก็น่าสนใจเป็นสิ่งที่เขามองให้ว่าวันนี้ครับฟินแลนด์มีโอกาสสูงครับที่จะชนะทางด้านมอนต้าไปได้นะครับนี่คือตัวแรกครับคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกได้เช่นเดิมครับโอเคครับฟินแลนด์นะครับตัวนี้ต้องฟินเวอร์นะครับตรงนี้โอเคนะครับท่านใดยังไม่เคยทักทายป๋าโจครับแอด เจ ยู ห้า ครับทักทายกันที่ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคครับมาตัวที่สองเลยนะครับตรงนี้มาเสียเวลานะครับตัวที่สองครับเป็นด้านของยิบรอลตาเจอกับมอนเตเนโกนะครับตรงนี้อ่ะมาดูกันดีกว่าเป็นไงบ้างครับคู่นี้ครับเจอกันมาหมดแค่สามครั้งนะครับสามครั้งเนี่ยปีสองพันยี่สิบสี่เอ้ยใช่ยี่สิบสี่เดี๋ยยี่สิบเอ็ดนะครับกับยี่สิบห้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดก็มากระโดดยี่สิบห้าเลยเนี่ยต้องบอกมอนเตเนโกรครับค่อนข้างเหนือกว่าและยิงค่อนข้างขาดกับทุกเกม สี่หนึ่ง สามศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง นะครับเจอกันทุกครั้งเนี่ยมอนเตเนโกรดีกว่าทุกรอบนะครับยิบรอลตาฟอร์มไม่ต้องพูดถึงครับไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับไม่ชนะใครแน่นอนครับแพ้มาห้าเกมติดนะครับแล้วแต่ละเกมเนี่ยโดน สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ นะครับตรงนี้ก็คือพูดง่ายๆอ่ะ ยิงเขายากมากนะครับตรงนี้แพ้กับบุกเกาะแฟโรด้วยนะครับตรงนี้อ่ะทีนี้มาดูในบ้านในบ้านของเขาเองครับในฟอร์มล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ได้ดีหรอกนะครับ มีแค่ชนะซานมาริโนเมื่อเนชั่นแนลลีกเขานานมาแล้วนะครับเมื่อเดือนที่สิบปีที่แล้วนู่นนะครับตรงนี้ไม่ต้องนับหรอกดูเกมฟอร์มล่าสุดเนี่ยห่วยแตกเลยนะครับตรงนี้แพ้มาสามเกมเลยนะครับแล้วยิงใครไม่ได้ด้วยปัญหาคือกองหน้าแม่งยิงไม่ได้เนี่ยแหละยิรันต้าครับแล้วมอนเตเนโกเองถามว่าดีบ้างไหมไม่ดีกว่าครับแต่ด้วยชื่อชั้นครับตรงนี้แล้วเจอกันมาเหนือกว่านะครับเห็นไหมมันถามดีกว่าไหมไม่ดีกว่าหรอกอ๋อก็ห่วยครับตัวนี้ก็มีโอกาสสูงกันนะที่ยิงไม่ถึงนะเพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับนี่คือมอนเตเนโกรนะครับนี่ชนะแค่เกมเดียวเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยยิ่งหมาไม่แดกเลยครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับหมาไม่แหลกนะครับตรงนี้แพ้แม่งห้าเกมรวดและยิงใครไม่ได้นี่ฟอร์มก็ฝืดเหมือนกันแต่นี่มาต่อค่อนข้างหนักเนี่ยน่าสนใจนะครับตรงนี้การที่เขาเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าหลังๆมาเนี่ยยิรันต้าเองเนี่ยถึงจะถึงจะยิงใครไม่ได้ครับแต่เสียประตูก็ไม่ได้ขาดสักเกมสักเท่าไหร่นะมีแค่เกมเดียวที่ขาดนะครับมีเกมนี้นั่นเองนะแล้วนี้มาเจอกับทางด้านของมอนเตเนโกรเนี่ยนะครับที่เจอก็ยิงขาดเนี่ยต้องมาดูเรื่องของราคา ราคาเปิดมาดุนะเอาดูครับเปิดมาดุแต่ว่ายืนพื้นทางด้านของทีมเยือนอย่างมอนเตเนโกรค่อนข้างเยอะดูนะครับราคาเปิดเนี่ยทีทีมเยือนนะและราคาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับคือลูกลูกครบลูกเออลูกครบสองเนี่ยนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ย เขามองว่าทางด้านของผู้มาเยือนเนี่ยมีโอกาสแต่ถ้าเป็นสองลูกเนี่ยต้องอยู่ฝั่งเจ้าบ้านคือพูดง่ายๆว่าวันนี้นะครับถ้าจะลองนะครับถ้าจะลองลองที่สองลูกถ้าจะต่อต่อลูกครึ่งควบสองเพราะว่าอาจจะได้แค่หูเดียวเพราะว่าดูราคาเลยครับท่านท่านดูเห็นไหมสองลูกเนี่ยโอกาสที่ทางด้านผู้มาเยือนจะยิงทะลุถึงแบบอย่างเงี้ยเนี่ยแค่อย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้นะมันอยู่แค่นี้แหละคือไอ้ห่ายิงไม่ได้หรอกป๋าโจคิดว่านะยิงไม่น่าจะยิงได้หรอกบอลไม่มีบอลคือนักเตะไม่มีตีนนะเอาจริงแต่คราวเนี้ยมันจะยิงขาดหรือเปล่าจากมองในราคาแล้วเนี่ยเต็มที่ครับคือสองเม็ดนะครับแต่ไม่เกิน สองศูนย์ นะครับประมาณนั้นนี่คือเขาแจ้งมาประมาณนี้เนาะแต่ราคาหน้าเสือดูทีครับ มาครับมาที่ราคาหน้างานนะครับหรือราคาหน้าเสือเนาะตีสองสี่สิบห้าที ลูกครึ่งควบสองกับราคาสองลูกท่านสังเกตไหมกับลูกครึ่งคือโอกาสนะครับที่จะยิงทะลุขาดถึงสองลูกค่อนข้างยากมากสำหรับมอนเตเนโกรเนี่ยคือชนะ สามศูนย์ อย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือป๋าโจว่าแม่งยากมากนะครับแต่ว่าราคาตรงนี้น่าสนใจครับคือราคาลูกครึ่งกับลูกครึ่งครบสองเนี่ยท่านสังเกตไหมราคาของทีมที่เป็นทีมต่อครับลูกครึ่งให้หกสิบสามนะครับและลูกครึ่งครบสองให้แปดสิบห้าซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์ที่แม่งค่อนข้าง very good อ่ะเอาจริงนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือสี่สิบห้าทีแรกครับราคาค่อนข้างเอื้อนะครับต่อมาที่ราคาหนึ่งลูกเลยนะครับไอ้ครึ่งครบลูกเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นไหลน้ำที่ค่อนข้างดีนะครับที่เขาแจ้งมาให้ทราบนะครับประมาณนั้นเหมือนเดิมครับหนึ่งคูณสองนะครับยิรอนต้าเนี่ยถ้าคิดว่าแม่งเซอร์ไพรส์ว่าวันนี้แม่งจู่ๆแม่งชนะเนี่ยท่านกดไปเลยเนี่ยเท่านี้ครับไก่เนี่ย ร้อยหนึ่งเอาแลกแลกยี่สิบนะครับแต่เนี่ยร้อยหนึ่งอ่ะแลกพันห้าเอาเลือกเอาครับตรงนี้นะอันนี้คือเลือกเอานะเผื่อใครเผื่อใครบอกว่าเผื่อแม่งฟุกว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าฟุกนะแต่แม่งงานยากแหละวันนี้ครับป๋าโจเองมองครับมอนเตเนโกรครับถึงฟอร์มโดยรวมเกมเยือนไม่ดีครับแต่เจอทางด้านของยิรอนต้าเนี่ยป๋าโจเองมองครับว่ายังดีกว่านะครับยังดีกว่าเยอะนะเอาง่ายๆครับชื่อชั้นหรืออะไรทั้งหลายแหละครับนะอาจจะลอกนอกรอบไม่ดีครับแต่วันนี้ก็ยังต่อแพงเป็นมาตรฐานของเขาอยู่นะครับก็น่าเชียร์เพราะว่ายิรอนต้าเองค่อนข้างหมูนะครับมอนเตเนโกรเองก็เหมือนมาวอร์มทีมเท่านั้นเองครับก็ประมาณนี้น่าเชียร์นะนะครับสำหรับมอนเตเนโกรนะครับเป็นตัวที่สองไปนะครับที่ราคาเหลี่ยมนี้นั่นเองครับแต่อย่าลืมนะครับทุกคู่ทุกทางนะครับป๋าโจอยากให้ท่านเช็คราคาก่อนอีกรอบเสมอนะครับตรงนี้ก็ฝากกันไว้ทุกครั้งเลยนะฮะคู่ท้ายครับมานะครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับบอลทีมชาติเนี่ยเน้นทีมใหญ่ไว้ก่อนนะครับบางครั้งได้เปรียบยิ่งถึงไม่ถึงไม่รู้แหละแต่เราก็ได้เลือกก่อนนะครับตรงนี้นะอ่ะมาดูกันครับทางด้านของคู่ท้ายลักเซมเบิร์กเจอเยอรมนีครับวันนี้เยอรมนีครับบุกไปต่อถึงสองคู่ครบสามเยอรมนีเจอสองครั้งครับตั้งแต่ปีสองพันหก ยี่สิบห้าก็ไม่ต้องพูดถึงครับขาดทุกดอกนะครับตรงนี้แต่อย่างสังเกตนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันทีมที่ไม่อ่อนแอดีกว่าเขาเรียกลักเซมเบิร์กที่อ่อนแอครับสมัยเมื่อปีสองพันหกเห็นไหมเยอรมนีขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องกีฬานะครับเนี่ยเมื่อก่อนใช้เจ็ดศูนย์แต่พอปีหลังมาปุ๊บครับเขาลดระดับลงมาครับเหลือแค่สี่ศูนย์แล้วนะฮะหายไปแล้วหลายเม็ดเหมือนกันนะประมาณนี้นะครับนี่คือฟอร์มที่เขาเจอกันมาลักเซมเบิร์กก็พัฒนาขึ้นมาแหละก็เหมือนไอ้ง่ายๆง่ายๆครับคือบอลมันปกติแล้วเมื่อวานทีมชาติไทยชนะป่าวะเมื่อวานป๋าโจลืมมองเลยนะครับเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะมาต่อครับ แม่เพิ่งไปดูผลเมื่อวานเนาะไม่ได้ดูทีมชาติไทยแล้วหลับนะฮะทีมชาติไทยไม่ชนะ สามสอง อย่างสิงคโปร์โอ้หวยใหญ่กองหลัง มันยิงโดนยิงง่ายกว่าอ่ะมาดูครับทางด้านลักเซมเบิร์กเนาะลักเซมเบิร์กเองครับในห้าเกมที่ผ่านมาครับไม่มีดีเลยเสมอแค่ไอร์แลนด์ทีมเดียวครับแล้วก็แพ้ก็คัดเลือกอย่างรวดเลยนะครับประมาณนี้นะฮะแต่ว่าดูสังเกตนะครับแพ้ สามหนึ่ง แพ้ หนึ่งศูนย์ นะแพ้เยอรมนีเนี่ยนะเห็นไหมเยอรมนีเล่นในบ้านชนะ สี่ศูนย์ ครับลดระดับลงมานะแล้วสโลวาเกียชนะ สองศูนย์ ครับเห็นป่ะนี่ประมาณนี้ก็คือพูดง่ายๆอ่ะถึงเขาจะแพ้ครับแต่ลดระดับลงมาค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้แต่ว่าออเขาก็แพ้หมดเลยนะต้องมาลุ้นกันในเกมนี้ด้วยนะส่วนในบ้านครับก็อย่างที่ท่านเห็นครับชนะเกมเดียวกับสวีเดนนะครับแมตช์อุ่นเครื่องนอกนั้นก็คือมีเสมอไอร์แลนด์เกมหนึ่งแมตช์อุ่นเครื่องครับแล้วก็แพ้ยับเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับประมาณนั้นทีนี้ครับทางด้านของเยอรมนีกันบ้างดีกว่าเยอรมนีครับทั้งห้าเกมครับชนะสามนะครับตรงนี้ไอร์แลนด์เหนือลักเซมเบิร์กแล้วก็ไอร์แลนด์เหนืออีกรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเหนือกว่าอยู่แล้วครับทางด้านเยอรมนีไม่ต้องพูดถึงครับอินซีเหล็กนะครับตรงนี้แพ้สองเกมไปทางสโลวาเนียกับทางด้านของเอ่อฝรั่งเศสนะครับส่วนเกมเยือน <coughs> แพ้เกมเดียวครับให้กับสโลวาเกียนะครับชนะสามเกมครับแล้วเสมอเกมหนึ่งพูดง่ายครับเยอรมนีเหนือกว่าทุกตำรานิ้วอ่ะเอาจริงแต่วันนี้ครับวอร์มทีมใหญ่แน่นอนครับสำหรับเยอรมนีดูราคาเปิดครับตรงนี้ราคาเปิดนะลูกสองลูกครึ่งเนี่ยเปิดยืนพื้นสองลูกครึ่งก่อนเลยสองลูกครึ่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับยืนพื้นด้านเยอรมนีเป็นหลักหมดสองครึ่งควบสามก็ยังให้เยอรมนีเหมือนเดิมก็ไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้ไหลมาท่าไหนครับก็ต้องยืนเยอรมนีเป็นหลักไว้ก่อนแหละเยอรมนีมีโอกาสคือยิงเท่าไหร่เท่านั้นน่ะเขาเรียกว่าวอร์มทีมแล้วกันที่เจอกับทางด้านของผู้มาเยือนนะครับยังไงก็ทีมเยือนเอ้ยไม่ใช่เลยผู้มาเยือน วอร์มทีมเพื่อเจอเจ้าบ้านนะครับวันนี้เยอรมนีเหนือก็เยอะนะครับมาดูราคาหน้าเสืออีกรอบครับ มาครับมาดูราคาหน้าเสือนะครับไม่ต้องเปิดเยอะเห็นไหมเขาให้ไม่เยอะครับถ้าท่านสังเกตเดี๋ยมาครับยืนพื้นเลยสองครึ่งนะครับเนี่ยให้เท่านี้เลยนะครับเจ้าบ้านครับลักเซมเบิร์กกับเยอรมันนะครับตรงนี้ดูดีนะครับให้แบบนี้ขาดและสังเกตนะครับว่าสิ่งหนึ่งที่แม่งขาดกระจุยกระจายครับตรงนี้ก็คือตรงนี้ ปัจจุบันอธิบายฟัง ยี่สิบห้า จุดสี่ศูนย์ อันนี้คือกรณีลักเซมเบิร์กชนะไปเลยนะ นะแล้วก็ สิบสองจุดสองศูนย์ ในกรณีได้ไหมที่แม่งเสมอกันเก้าสิบนาทีแล้วเยอรมนีครับสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรไหม หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด หลายๆคนงงมันคืออะไรวะนะครับหลายคนงงก็คิดได้ง่ายครับสมมุติว่าท่านอย่างนี้นะท่านด้านทองเนี่ยเจ็ดบาทกลับบ้านมาม่าห่อ <laughs> ร้อยแรกมาม่าห่อเอาไหมอ่ะเอาเอาแค่เยอรมนีชนะมีใครกล้าแลกถ้าใครดูคลิปป๋าโจเนี่ยบอกป๋าโจหน่อยเอาไหมร้อยหนึ่งแลกแลกมาม่าห่อหนึ่งเอาเอาป่ะแค่เอาแค่เยอรมนีชนะอย่างเดียวครับท่านแลกไหมร้อยหนึ่งอ่ะเอาคิดดูครับร้อยหนึ่งอ่ะถ้าอยากจะมาม่ามาเอามาม่ามาเจ็ดบาทเอาป่ะเนี่ยเจ็ดบาทได้แค่เนี้ยคิดดูครับร้อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าโดนท่านท่านโดนร้อยนะเอาป่ะถ้าเยอรมนีเยอรมนีไม่ชนะถ้าคิดว่าเยอรมนี เยอรมนีชนะครับถ้าได้ไปเจ็ดบาทพอนะครับจากร้อยหนึ่งอ่ะลองเลือกดูครับขาดยิ่งกว่าขาดครับก็ไม่ต้องพูดถึงครับวันนี้เยอรมนีเนี่ยสองครึ่งควบสามเนี่ยก็ต้องน่าเชียร์แหละสำหรับเยอรมนีครับตัวสุดท้ายนะครับก็เรียกว่าวอร์มทีมนะครับอุ่นเครื่องชุดใหญ่ไปแล้วกันนะครับนี่คือสุดท้ายครับที่ป๋าโจเลือกมาให้ท่านพิจารณากันดูนะครับอย่าลืมครับเช็คราคาอีกรอบก่อนยืมเสมอท่านใดนะครับสนใจอยากเข้ากลุ่ม วี พี หรืออยากแนะนำแนวทางเพิ่มเติมนะครับมาแชร์กันได้นะครับตรงนี้ก็แอดโจห้าครับแล้วก็ลิงก์ที่ปักหมุดใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะฮะอยากเข้ากลุ่ม วี พี แนวทางเพิ่มเติมจัดมาได้เลยนะครับตรงนี้นะโอเคครับนี่คือทีเด็ดบอลบอลเต็มเต็มสามนะครับประจำยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับทีนี้แต่ไม่จบเพียงเท่านี้ดิหลายคนว่าแม่งกดข้ามไปแล้วอ้าวลืมไปเลยว่าที่บอลนอกป๋าโจแม่งมีนี่หว่าจัดไปเด็กครับตรงนี้อ่ะครับมาดูบอลโลกกันดีกว่านะครับตรงนี้โคแอตนะครับคือโคเชียทีมตามมาลุครับชนะบูเกาะแฟโรครับ สามศูนย์ นะครับฟินแลนด์จะชนะมอนตาไปครับตรงนี้ครับ สองหนึ่ง นะครับยิรอนตาจะแพ้มอนเตเนโก สองศูนย์ ครับลักเซมเบิร์กครับจะแพ้เยอรมนีครับ สามศูนย์ โปแลนด์จะแพ้เนเธอร์แลนด์ครับตรงนี้ครับ หนึ่งสาม ครับสโลวาเกียจะแพ้ชนะไอร์แลนด์เหนือไปครับ หนึ่งศูนย์ นะครับนี่ทางด้านของบอลโลกรอบยุโรปนะครับส่วนแมตช์อุ่นเครื่องครับก็มีหลายคู่เลยนะครับเดี๋ยวลงมาให้ดูครับอังโกลาแพ้อาร์เจน สามศูนย์ ครับเอ่ออะไรเนี่ยฟาโรนะครับตรงนี้เจอกับไนเจอร์นะครับนี้จบ หนึ่งหนึ่ง เอ่อโคโมลอสนะครับเจอกับนามิเดียนะครับ หนึ่งหนึ่ง ครับญี่ปุ่นชนะกาน่านะครับ สองหนึ่ง เคนยาชนะ สองหนึ่ง นะครับโมร็อกโกชนะเอ่อโมซัมบิกนะครับ สองหนึ่ง นะครับซาอุดิเสมอไอวอรี่โคสครับ หนึ่งหนึ่ง นะตรงนี้มันอุ่นเครื่องเนาะแล้วก็ด้านของเซาท์เกาหลีเอ่อเซาท์เกาหลีใต้ครับจะชนะโบลิเวียครับสองประตูต่อหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวแจกให้หมดหมดไปเลยนะครับทางด้านบอลทีมชาติเวลนะครับตรงนี้มีสองคู่ท่านก็พิจารณากันดูครับตรงนี้นะเผื่อใครชอบนะครับบอลเล็กๆเผื่อบางทีเบื่อทีมชาติเนาะบอลไอร์แลนด์เหนือนะครับตรงนี้เอ่อกันโตรันนะครับจะชนะด้านของคาริกแรนเจอร์ไปนะครับ หนึ่งศูนย์ นั่นเองครับประมาณนี้นะครับซีรีส์ C นะครับมีสองคู่ให้เจ้าบ้านหมดเลยนะครับสเปนสองครับตกตกท้ายมาหนึ่งคู่ครับบายาลิดครับจะแพ้ลัดพามัดไปนะครับตรงนี้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตรงนี้ทางด้านของบอลอื่นๆนะครับท่านแคปไว้ดูครับอ่านับหนึ่งนับสองนับสามแคปเอาไว้ดูก่อนนะครับตรงนี้นะแล้วบอลทางด้านโคแอตแล้วก็เซอร์เบียครับนับหนึ่งนับสองนับสามแคปเอาไว้ดูก่อนได้นะครับตรงนี้อ่ะจบเพียงเท่านี้ครับสโลวาเกียสองก็จบเนี่ยหมดแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับนี่ที่บอลนอกก็มีเท่านี้ครับบางทีก็ไม่มีเยอะมากกว่านี้นะครับปัจจุบันก็เอามาแจกให้กับท่านนะครับที่บอลเล็กบอลน้อยก็มาเป็นแนวทางและ guideline เพิ่มเติมให้เองฮะโอเคครับก็จบเท่านี้จริงๆแล้วนะครับก็จากกันไปตรงนี้ท่านนะครับท่านใดยังไม่เข้ากลุ่ม วี พี นะครับหรือสนใจนะครับแอดโจห้าครับทักทายกันมาได้เลยครับสอบถามแนวทางเพิ่มเติมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคอย่าลืมครับไลค์ครับ subscribe ครับกดติดตามให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับหรือถ้าใดแชร์ได้แชร์โอ้โหจะขอบคุณจากใจอันนี้บอกเลยแชร์ได้ขอบคุณจากใจเลยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าละกันคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ